วันนี้เราจะมาตีบวกสมบัติ กับเกม Cookie Run กันนะครับ เก็บเงินมาสองล้าน สองล้านสองแสนเก้าหมื่น เวลาสิบกว่าวัน ทั้งเล่นเองแล้วก็ มีตัวช่วยนิดหน่อย อดทนมาขนาดนี้ก็ไม่รู้จะตอบแทนกับเรายังไง เนี่ยเจนลิโคเห็นเขาว่าดีแต่เราก็ ห่วย เล่น ง่ายๆ เอาละครับ จัดการเลยดีกว่า ตัวแปรเยอะเหลือเกินตีแพ็กอะไรหลายๆอย่าง จัดหนักเลย เอาละ อืม นั่นแหละ บางทีก็ใช้ความคลั่งอัดเข้าไป สามดอกแล้ว นั่นแหละเยี่ยม นะครับมันคงไม่ใจร้ายขนาดนี้หรอก โอ้โหแม่งเลย ไหลเป็นน้ำเลย ทำใจแบบ อืม อ่ะ โอ้โหโหดร้ายเลย โอ้โห เอาวะโมโหมาแล้วเนี่ย ชาตินี้จะไม่ติดเลยฮะ ไล่มาได้แล้ว อ่ะ โอ้โห สุดยอด เห็นไหมครับโอ้โห โอ้โห หงุดหงิดเลย อ่ะ นิดหน่อยก็ให้แล้วให้แล้วนะ ไม่ให้เลยเว้ย มาเฮ้ยให้กูเก่งบ้าง มันต้องตีนำร่องใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูเงิน สองล้านเกือบสามแสน เอาเว้ย ตีไม่คิดเลยเนี่ยแม่งหงุดหงิด แม่งไม่ได้เก็บใหม่อีก โอ้โห สลับสองอันเลย มันจะเน่าทีละสองอันเลยอ่ะ อ่ะ อือหือ อืม มาแล้วต้องมาสิวะ โอ้โหมาเลยสมบัติ ได้เปิดเพิ่ม อ๋อมันต้องสลับกัน เอาให้จบ นี่ไงสุดยอด เริ่มเหนียวแล้วว่าเหลืออะไรกันเนี่ย ขอให้บวกเก้าห้าชิ้น แม่งชิ้นเดียว เล่นกูไปเป็นล้านเลย ทำหนึ่งนะครับ ทำใจ อืม อืม เอาให้ชักเข้าชักออกเนี่ย ดีนะไม่ตีดีนะ อันนี้ดีไหมนะ ต้องรอจังหวะมันเผลอป่ะ กดเลย อย่าโหลดนานเลยนั่นแหละเสร็จเป็ด ต่อยเลย โอ้โห ไม่ได้นับเลยนะครับว่ากี่ครั้ง เดี๋ยวไปดูสโลว์แล้วทำเอฟเฟกต์โชว์เอาดีกว่า แต่หมดไปเก้าแสนเลย ต้องมีแถมแน่นอน แถมสักหนึ่งโป๊ะด้วย ไม่แน่ได้เปิด gift point เพียบเลยทีนี้ อืมอืม อืมตั้งแต่มันฮอตเนี่ย ตียากขึ้นเลยใช่ไหมนะ มีแค้นเครื่องใคร นั่นแหละบอกแล้วมาต้องรีบกดโอกาสมันไหลมาแล้ว ไหลมาเป็นกล่องเลย ว่าเลือกกันเองมาชักเข้าชักออกมาดีกว่า นี่แท่งทอง แต่แท่งทองไม่รู้จะทำให้ได้คะแนนเยอะขึ้นหรือเปล่า เหมือนตีเพื่อให้มันเพิ่มตังค์โดยเอาตังค์เราไปตีอีก โอ้ มันโดนหลอก รอบนี้คงตีกันตังค์หมดแล้วครับ หาใหม่ เมื่อไหร่ก็ได้ แต่กว่าจะหาได้ขนาดนี้ก็นานหน่อย นี่ทำอะไรได้วะ Destroy บอลทาง อยากดูอันเนี้ย อยากลองเห็นว่ามันเทพ แต่ก็เล่นเราไปก็อือหือ อือหืออือหือ กิฟพอย ใส่ไม่เปิดกิฟพอยโชว์ต่อ โอ้โหเอาวะ สามทีแสนเดียว เอามา อือหือยังมีอีก กะว่าได้สักสามสี่ชิ้นนี่อืมมาแล้วต้องรีบเอาไม่ใช่ จะได้ไหมมุกนี้มาแล้วรีบตีเนี่ย ชักเข้าชักออกอีกดีกว่า ชักเข้าชักออก ไม่เอาดีกว่าเอาไม่เอาดิ สับขาหลอก กดโดนเพชรนะมึง อืม ล้านหนึ่งกับเจลลิโค ดูตอนเมาส์กระพริบหรือเปล่าวะ เหี้ยกระพริบสักทีเลย ต้องกดตรงเหรียญนะ แสดงว่ามันแดกเหรียญกูเยอะ มันกูต้องอัพ Upgrade แน่เลยเพราะกูจะ Upgrade ตัวไหนเดียตัว G ได้กัน ออกกอไก่กอไก่เลยกัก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  นั่นไงกิฟพอยต์ตัว G อ๋อต้องอัพเลย U กับ P เราจะได้อัพ อืม นี่ เป็นคลิปดีๆป่ะ เอ๊ะมามันเลยเดียวมั้งเนี่ย อืมมา นั่นแหละก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากครับแต่เยอะ มาเว้ย ของชิ้นแล้ว กูจะได้มีเขาบ้างไหมนะ อันนี้มันเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ Treasure Book หกถึงสิบเอ็ด เยี่ยแดกแกบ Power Jelly ให้ไปตีขยะดีไหมนะ เขาบอกให้เปิดอันถูกๆมาตีมันจะติดง่ายกว่า อยากตีอินเห็นไหมกันนะ แต่ถ้าติดยากเหมือนกันก็อยากจะตีของดีมากกว่า เพราะค่าขยายแม่งโหดโหดเหี้ยเลย ร้อยหนึ่งสิบห้าช่องโดนไปแล้วรอบหนึ่ง อันล่างๆเขาตีไอ้นี่กัน แม่เหล็กโดดนานขึ้น คือเริ่มสับสนแล้วแม่งแดกตังไปเยอะเลย แดกซะจุกเลย โมนล็อกเลย จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะใครจะไปเล่นด้วยเลย สองเปอร์เซ็นต์ เสียตังค์ก็ต้องมานั่งเหนื่อยอีกแล้วนะ อืมซับซ้อนจริงชีวิตนี่ เออเปิดได้แล้วเสียเวลา สุดยอด สองเปอร์เซ็นต์ Energy Boost โอ้โห โอ้สมบัติเต็มลืมเรื่องนี้จนได้ โอ้โหโดนหลอกอีกแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ Energy Boost ไม่ใช่เรื่องเลยนะ ป่ะป่ะ มันประหยัดจริงมั้ยวะเนี่ย ไม่ใช่เลยนะ ตีบวกกำต่ำเราแล้วกัน พอเงินเริ่มน้อยก็เงี้ยชีวิตจริงก็อย่างนี้แหละ มีเงินก็คึก หมดเงินแม่งก็ คิดแล้วคิดอีก แทงทองก็แทงทองวะ สี่ครั้งแบบว่า ให้เจ็ดเยอะ กิบบอกก็ชอบ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม นั่นแหละ อืมอืมอืม สี่ครั้งแสนมา อึด กดตรงไหนวะ ช่างแม่งเถอะ อัพจนหนทางเปิดกิฟบ็อกโชว์สินะ โอ้โหครั้งที่สี่โอ้ไม่ได้นับนี้ ให้แม่งจำหน่อย อัพแถม มาเดี๋ยว กิฟบ็อกไม่เอา โอชา ย่าย่าย่า เล่ เฮ่ อือหือเอามันเผลอ นี่ไง แม่งไม่เผลอ เอ้ยมาก็มานะ สามชิ้นแล้วเว้ย อีกสองชิ้นก็ห้าแสน มันก็พอได้นะ โอ้โหเท่เลยแต่ละอัน ภูมิใจเหี้ย ค่าขยายแม่งเล่นไป ใจเย็นเด้ จะช่วยบุ๊ก ของดีมันมีอะไรวะ โทรโข่งอ่ะ เออโทรโข่งก็สำคัญใช่ แต่ยังอัพไม่เต็มอ่ะมันเป็นเราอัพเต็มอีก คลิปหน้าเลยงั้น แต่ก็อยากได้โอ้สับสน เวลาเงินหมดอย่างนี้นี่เอง เอานี่มา จ่ายกี่แสนวะเนี่ยเพื่อให้ได้สามพันก้อย อ๋อคือเล่นต่ออีกปียังไม่ได้คืนเลย ดาบแม่งไปเสียบแม่งเลยมั้ยนะคิดไม่ได้ไง มันต้องหมื่นหมื่นคอยสองหมื่นคอยนะ ดูสมบัติระดับล่างมากเลยว่ะ สี่เป็นหกเปอร์เซ็นต์ คืนมายี่สิบเอนจี้ ก็น่าสนนะเล่นซอมบี้สนุกสนุก คู่หูนรก บังคับอัพ นี่ก็น่าสน นี่บาร์ ยาวขึ้น แต่ถึงว่าก็ไม่ใช่ ซอมบี้นี่ก็คู่ชีวิต เอาระดับล่างดีไหมนะ แมกเนตเยลลี่ เอาเลยดีกว่า ให้ดูดนานๆดูดเพลินๆดีไหมนะ โอ้ ขอพักกันเลยครับ เริ่มยาวเกินไปแล้ว